รู้สึกว่าแบบโอ้การบริการที่ไม่ใช่ที่ไทยอ่ะมันดูแบบย่ำแย่
EP นี้นะคะ พาทุกคนไปเที่ยวมาเก๊า3 วัน 2 คืนตามสัญญาค่ะ เพราะว่า 4-5 ปีที่แล้วนะคะไม่เคยไปไหว้พระแล้วก็ขอพรไว้ตอนนี้ก็สำเร็จทุกอย่างแล้วจ้า
นี่คือโฉมหน้าของเศรษฐีใหม่นะครับ
ซึ่งทริปนี้นะคะได้มาเที่ยวโรงแรมหรูของมาเก๊าเป็นโรงแรมใหม่ล่าสุดนะคะ แกรนด์ลิสบัวพาเลซนะคะ feel เหมือนได้อยู่ในวังแล้วก็เป็นเจ้าหญิงเลยค่ะ ในโรงแรมนะคะ มีร้านอาหารชื่อดังแบบเยอะแยะมากมายเลย ใครที่มีแผนจะมาเที่ยวมาเก๊าเร็วๆนี้นะคะ ดู EP นี้ไว้เป็นไกด์ได้เลยค่ะทุกคน
โอ้ my god อากาศดีมา
อากาศดีมาก
ก
สวัสดีครับ EP นี้นะครับเราพาทุกคนมาเที่ยวกันที่
มาเก๊าเขตปกครองพิเศษไม่ได้กลับมาหลายปีมาก
นี่นะครับ 4-5 ปีแล้วก็แผนของเราก็มีอะไรบ้างคร่าวๆได้ไหม
คร่าวๆเหรอคือ EP นี้ก็น่าจะแบบ enjoy ที่โรงแรม เพราะโรงแรมมันก็คือครบอยู่ที่แกรนลิสบัว
ใช่ ใช่ แกรนลิสบัว แกรนลิสบัวพาเลส
อะไร แล้วก็
เป็นโรงแรมใหม่ต้องบอกเป็นโรงแรมใหม่เพิ่งเปิดบริการ
เป็นคาสิโนใหม่ล่าสุดของมาเก๊า
เพิ่งเปิดได้ไม่ถึงแบบ2 ปีอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบว่า
แล้วก็แบบมันปังอลังการมากทุกคนแบบ
มาตำเลย
คือมันครบสำหรับคุณผู้ชายคุณผู้หญิง family ทุก gen ที่นี่ เพราะว่าแบบนะคะ
เขาว่ากันว่าอย่างนั้น
เขาว่ากันว่าเดี๋ยวมาดูซิว่ามันจะแบบเป็นสักขนาดไหน แล้วก็ EP เนี้ยคือจะพาไปมูด้วย เพราะว่าแบบที่มีทุกวันนี้ได้ก็เพราะว่าวัดอาม่าด้วยส่วนหนึ่งไปดูกันนะคะ ว่า EP นี้จะสนุกแค่ไหนเย้
ครับ เป็นโรงแรมใหม่จริงใหญ่จริง อยู่ในเครือลิสบัว ของสแตนลีย์โฮนี่ข้อมูลผมโคตรแน่นเลยครับน้องๆ
มันเป็นเวิร์กวงกลมโรงแรมมันใหญ่มาก แล้วมันก็มีแบบโรงแรมของเวอร์ซาเช่ด้วยแล้วก็อะไรคราวๆนะ
ใช่มีเวอร์ซาเช่ เดอะคาวลากาเฟล
มันอยู่3แห่ง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ว้าวนี่ Christmas tree มาช่วง festive ก็จะประมาณนี้นะคะ
เอาเลยปะล่ะ เอาเลยปะล่ะ gaming อ่ะ ไปครับมาถึงมาเก๊าก็ต้องจัดมาเก๊าเบียร์มีครบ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  ห้องน้ำใหญ่มาก มีกระจก3อัน ส้วมหินอ่อน ตรงนี้ดีว่ะดูดิ มี shower ดีอ่ะกิจกรรมตอนมาถึงโรงแรมนะครับก็คือปั๊มนมให้ลูกก่อนเลยวันนี้เตรียมมากี่ถุงคิดว่าพอไหม
พอ
พอดีก็อยู่แค่2คืนเนาะนี่อาหารว่างนะครับโรงแรมเอามาเสิร์ฟเขาบอกว่ามาเก๊าต้องกินทาร์ตไข่มันคือแบบว่าอร่อยที่สุดในโลก
เฮ้ยก็นี่ไงที่เมื่อก่อนนี่ชอบกินเลยเวลาเราก็ซื้อกลับไปด้วยดิเมื่อก่อนอ่ะ
ใช่
เฮ้ยคิดถึงอ่ะไม่ได้มันเป็น 4-5 ปีที่เราไม่ได้กลับมา
เป็นไง
ของแท้ นี่บรรยากาศในร้านนะคะ มานี่เดี๋ยวพาไปดูนะคะ อาหารอร่อยมากเมื่อกี้
นี่ welcome drink นะครับ ข้างบนนี้คือเหล้า เขาให้เราขุดทอง
พ่อมันดื่มเพราะหนูเราชอบช็อกโกแลต
ว้าว นี่นะครับมา welcome drink อันนี้ไม่มีแอลกอฮอล์ใช่ไหม
ไม่เหลือ
<laughs> มาเก๊าทั้งทีอะครับ เราอยู่ที่ร้านเมษานะครับ ก็คือเป็นร้านอาหารไทยแน่นอน
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
<laughs> เฮ้ยอะไรวะ
<laughs> นั่งบาร์ก่อนเลย
ป้าอิ่มแล้วมื้อนี้เป็นร้านอาหารที่อยู่ในโรงแรมของเราเลยเขามีไวน์เยอะมากเขามีเยอะเกินไปหรือเปล่าอ๋อว่าแล้วเมื่อกี้เขาหาไวน์นานมากเฮ้ยดูดิ
แต่ว่าคนที่มาช็อปก็คือคนได้
เอออ๋อเออว่ะ
คนเล่นแล้วได้
เขาก็แบบให้เราเขาซื้อที่นี่เลยใช่ปะ
ใช่ ใช่ ให้ซื้อที่นี่ให้หมดจัดให้หมดที่เนี่ย
เออแล้วถ้าคนเสียทำไงอ่ะ
เสียเขากลับไป
<laughs> เมียด่านะมึงมันใหญ่โตขนาดนี้เลยเหรอ
คือมันมี4โรงแรมเปล่าวะ ในเวิร์กเนี่ย
เออ สาม
3ใช่ไหม
มีอะไรนะที่เรานอน
แกนลิสบัว
สองเวอร์ซาเช่สาม
เดอะคาวลากาฟิล
สวยไหมนี่คือต้นคริสต์มาสในฝันยกไปไว้ที่คอนโดสักปีหนึ่งเก็บตังค์ซื้อก่อนแอบถามแล้วคืออยากได้ต้นคริสต์มาสต้นหนึ่งอยู่ที่บ้านใหม่แต่มัน69,000เกือบจะบ้าเหรอต้นคริสต์มาส69,000
นี่นะครับ นี่เมดูซ่า เป็นโลโก้ของเวอร์ซาเช่นะครับก็คือเมดูซ่า
ฉันว่าต้อง รู้สึกว่าแบบโอ้ นี่ของจริงอยู่นี่ว้า
อันนี้คือทางเข้าคาสิโน
ว เอ้าเหรอ
อันนี้กำลังเดินกลับห้อง
อืม ไม่ชอบมากเวลาเรามาเที่ยวช่วงแบบ festive แบบมันแบบเขาแต่งสวยเหมือนเราอยู่ปารีสอะเหมือนปะปกติอะ ต้องหนึ่งแล้วแหละต้องหนึ่งคอนเทนต์ตรงนี้ Fine dining หรือจะสู้ว้าวว้าวต้องบุกี ว้าวนี่สินะ
วันนี้
ชีวิตของเรา
ตอนนี้เนี่ยอยู่ในล็อบบี้ของโรงแรม เวอร์ซาเช่ค่ะ แล้วคือดูสิคะทุกอย่างเป็นเวอร์ซาเช่แม้แต่ ด้ามจับก็เป็นเวอร์ซาเช่นะคะ
พี่แนนพี่แนน
หมดละ
ตามเขามาค่ะเขาให้ไปแล้ว
อืม อืม เป็นไงคะรสชาติ ไม่ชอบจ้าดูหน้าแล้ว
อร่อย อร่อยอร่อยอร่อย
ถ้าใครมานะครับ ไม่ต้องสั่ง อร่อยอร่อย
โอ้โห ขนาดนี้เลย
หมูตุ๋น
หมูฮ้อง
ไว้นี่เลยก็ได้
ร้อนนะคนกินของอร่อยถูกใจ นี่นะครับเขากำลังจะทำขนมหวานไงก็คือทำให้
มาดู ทำของหวาน ใครมาที่นี่อย่าลืมแวะมานะ จริงๆแล้ววันนี้เตรียมชุดเวอร์เตรียมชุดมานะแต่ก็คือแค่รอบตัวก็เวอร์ซาเช่หมดแล้วคือกูไม่จำเป็นต้องเวอร์ซาเช่มาอีกไงเหลืองทั้งตัวเลยหรอ
แต่จริงๆหน้านะ ใช่ที่เมย์เตรียมมา
เอ้าแล้วไม่มาพูดตอนนี้อ่ะดอกไม้ก็มาเวอร์ซาเช่นะจริงๆเขาสลักทุกอันเอ้าไม่รู้หรอ
ตอนนี้เรามา ใช่เหรอ
ทุกกลีบเลยจะเป็นเวอร์ซาเช่ โง่โง่อีกโง่อีกโง่อีกเอ้าเชื่อกูด้วย
มึงมั่วแล้วเมย์
ดอกไม้ที่อะไรจะเป็นเวอร์ซาเช่
ใช่เหรอไม่ใช่
จะเป็นจะใช่ได้ไงล่ะ
<laughs>
โง่จริงๆเลยโง่ The Scala del Palazzo
พาลาโซ
โอ้โห เมนูเยอะมาก
อ่านไม่ออก
อ่านไม่ออกจริงภาษาจีนแต่ก็มีอังกฤษแปลอยู่อังกฤษก็อ่านไม่ออก
คือ ต้องบอกว่าอาห
เมนูเยอะมากเด้อ คือ
ารเขาก็พิเศษแล้วใช่ป่ะแต่คือไอ้นี่เว้ยเขาเรียกว่าอะไรอะ setting เขาอะ
หลากหลายสายพันธุ์อ่ะ อื ม
ไม่ว่าจะจานไม่ว่าจะช้อนอะ
เขาใช้ทุกอย่างของเวอร์ซาเช่ไง
ใช่มันทำให้อาหารนะอร่อยขึ้น
จริงมันมีความมโนอยู่ในนี้เยอะมันเป็นเวอร์ซาเช่ปุ๊บเราก็ต้องบอกว่าอร่อยอย่างเดียวรู้สึกแบบว่าเป็นราชนิกูล
ใช่ เพราะว่าอาหารไม่ใช่แค่รสชาตินะเมย์จริงๆแล้วมันต้องรวมทุกอย่างทั้งหน้าตาก็คือรูปรสกลิ่นเสียงอะ
มันคืออะไรจ๊ะ แต่ว่ามีว่ามันเยอะเป็นทองทองไปหน่อยมันแบบมันทองไปนิดนึงอ่ะเพราะว่าซาเช่ไงพอทุกอย่างทองรวมกันแล้ว
ก็คือแบบ
มันก็เลยทองอย่างเงี้ยจริงๆมันอยู่ในโรงแรมเลยโรงแรมของโอซาเช่อ่ะมันก็ไม่แปลกคือทุกอย่างมันจะเป็นเครื่องนอนแบบพื้นเทมันโอซาเช่ตั้งแต่ลง
นี่
มาที่นี่อ่ะ
ดูนี่เห็นพื้นป่ะ นี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
โมซาร์ท
ไม่ใช่โมซาร์ท
คืออะไรอ่ะเอ้าอะไรอ่ะ
โมเสกโมเสก เรียกโมเสก
แต่ว่าที่ชอบที่สุดก็คือ Christmas tree ต้นนี้
นี่มีเมดูซ่าด้วย
มันสวยมากอะลิปเลิฟโอ้โห หนองเศร้าหนองเศร้าอย่างเงี้ยเขาดูดิ คือมาพอมาเที่ยวช่วงสิ้นปีเนาะเขาก็จะแบบว่าจัดทุกอย่างอะเป็นคริสต์มาสเป็นแบบว่าช่วง
อืม
New Year Party นี่ไงเมื่อกี้ชอบมีสองตนชอบมากรู้สึกเห็นแล้วก็คืออยากจะมาจับ
ไป
เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปวัดเคยมาเมื่อตอน 4-5 ปีก่อน คือตอนนั้นมีแบบตั้งใจใช้จิตแล้วก็คือจำได้ว่าเคยพูดกับวัดวัดหนึ่งก็คือที่มาเก๊าเนี่ยแหละว่าเดี๋ยวถ้าชีวิตดีขึ้นจะกลับมาอีกอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็โควิดเนี่ยก็เลยไม่ได้มาสักทีโรงแรมมีเป็นพันห้องอ่ะเขาบอกว่าหากันแบบว่าไม่เจอซึ่งว่าจริงๆเดินเองเดินไม่ได้นะเพราะว่ามันดูหลงอ่ะมันใหญ่มากเวิร์กที่บอกแล้วพาไปดูเวิร์กนั้นด้วยเขาก็ยกสวนของพระราชวังแวร์ซายมาอยู่ตรงเวิร์กนี้
ส่วนจาดิน สังเกตว่า
เหนื่อย
เราเดินไกลแต่เราเลือกลิฟท์ที่แบบใกล้แล้วนะทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอยู่ในเครือเดียวกันหมดนะเนาะ
เออ
เตรียมตัวไปสักการะวัดอาม่านะครับก็เป็นวัดเก่าแก่ที่มาเก๊ามาทุกรอบก็ต้องไปวิธีการเดินทางก็ง่ายๆนะครับเรียกแท็กซี่ <laughs> เรียกแท็กซี่ง่ายสุดแต่แท็กซี่ที่นี่ใช้เงินสดอย่างเดียวนะครับแนะนำถ้าเกิดมาก็ต้องแลกเงินมาเผื่อๆไว้ ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวลองนั่งดูเจ๊ก็คุยงานตลอด
อากาศดีมากทุกคน อากาศดีมากไม่ชอบ รู้สึกว่าแบบมันคือการพักผ่อนถ้าอากาศดีอ่ะมีเปิดกระจกแค่นั่งรถแท็กซี่มีก็ happy แล้วอ่ะ
ซิ่งมากครับแท็กซี่ที่นี่
เออ ทำไม การบริการที่ไม่ใช่ที่ไทยอ่ะมันดูแบบย่ำแย่ เพราะว่าเราอยู่กับการบริการ
เขาไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องบริการแต่ว่านะ
เออ ใช่ใช่
แต่เขาก็จะไปเน้นแบบคุณภาพอะไรอย่างงี้แทนหรือเปล่าแบบ
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวหมดหมายถึงแบบว่าอาหารอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไม่แพง
เข้าใจ แต่ว่าแบบอยู่ที่ไหนก็การบริการก็คือไม่สู้ที่ไทยเลยอ่ะ
ใช่ใช่
แม่งเบรกทีหัวกูจะทิ่มอ่ะแบบอี แบบปักปักปักก็คือชีวิตดูอยู่ในความเสี่ยงตลอดเวลาตังค์กูก็จ่ายนะแบบ
คือไม่ใช่ไม่ดีดีแล้วแต่ที่ไทยดีกว่าเหมือนแทบจะแบบว่าเช็ดพื้นให้ทุกก้าวอะไรอย่างเงี้ย
ที่ไทยมันแบบ จริงๆที่ไทยการบริการคือแบบเป็นเยี่ยมเป็นเลิศต้องยกนิ้วให้
นิ้วอะไรนิ้วโป้งเหรอ
นิ้วโป้งค่ะส่วนมือนิ้วกลางค่ะ
อ๋อ รอบนี้ธูปใหญ่ไหม
ใหญ่เลยค่ะขอรวยๆนะเจ้าค่ะ
มาถึงแล้วก็มาซื้อเครื่องสักการะ
จัดไปทุกประเภทค่ะ
ทุกประเภทเหรอใหญ่มาก
ที่รัก
อันนี้คือแบบว่าโคตรใหญ่ยอมเหรอ
ยอม ถือไม่ไหวไม่ใช่อะไรลูกไปทีละ step นะคะ
Yeah
My friend
<laughs> but have two baby together โอเค
แต่ลูกชายลูกสาวด้วย
เอาดิเขียนดิ
ขอให้ครอบครัวเรามีแต่ความสุขแล้วก็รวยๆเพราะว่าถ้าเรารวยเราจะมีความสุขนี่แม่จัดไปชุดใหญ่อันนี้นะกลับมาอีกรอบนึงแม่จะเอาอันใหญ่โน้นอันใหญ่เมื่อกี้ที่แม่ถ่ายลง
สี่คนเลย
แม่ไปทีละ step การที่เราได้จุดธูปใหญ่ขึ้นมันก็แปลว่าชีวิตเรามันดีขึ้นไงถ้าสังเกตธูปเราใหญ่ขึ้นทุกวัด
เฮงเฮงเฮง รวยรวยรวย
เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย รวยรวยรวย ขอเยอะมากสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าช่วยหนูไม่ทันแล้วลูกหนูขอเยอะเหลือเกิน โอเค เป็นวัด100 ปีแล้วนะที่เนี่ย
เดี๋ยวเล่าให้ฟังประวัติมันยาวนาน
หรอ จริงหรอ จริงๆมันไม่กี่ก้าว
แต่ไม่มีแรง
แต่คนร่างกายไม่แข็งแรงก็ ว้าว
เพิ่งคลอดมาก็อย่างเงี้ยแหละครับ
ซึ้งมาก
ปีนเขา
เจ้าแม่บอกจัดให้ก็คือเดินปักจุดละ3
ใช่จุดละ3แล้วก็ไปทั่ววัดเลยเพราะเขามีหลายจุดมากให้สักการะ มาเดี๋ยวจะเล่าประวัติของที่นี่ให้ฟังก่อนหน้านี้เขาจะมีผู้หญิงคนหนึ่งเว้ยเขาจะเดินทางข้ามฝั่งมาที่มาเก๊าเนี่ยเขาชื่อว่าหลินม่า
อืม เออ อ๋อหลินมาก
เขาขอติดเรือมาด้วยแล้ววันที่นั่งเรือมามันมีพายุเข้าปุ๊บแล้วเรือทุกลำล่มหมดเลย
เออทุกคนในนั้นเสียชีวิต
ใช่แล้วก็มีเรือหนึ่งลำซึ่งเป็นเรือที่หลินม่าขอติดมาด้วย
เออ
รอดอยู่ลำเดียว
เฮ้ย
ใช่รอดแล้วก็คนสามารถข้ามฝั่งมาได้แต่พอมาถึงปุ๊บหลินม่าหายไป
เขาก็เลยคิดว่าหลินม่าคือ
เทพเจ้า
เทพเจ้าเขาก็เลยสร้างวัดให้หลินม่า
ใช่ก็เป็นชื่อวัดอาม่าแล้วก็หลังจากนั้นใช่ป่ะโซนเนี้ยเขาก็ตั้งชื่อว่าอาม่ากกแล้วพอวันเวลาผ่านไปคนก็เรียกเพี้ยนๆเป็น
เฮ้ย
หมาเก๊า
มาหลินม่าหลินม่ามาเก้าอาม่าก๊อกมา
อาม่ากอก
มาก๊อกมาก๊อกมาเก้ามาเก้ามาเก้า
ใช่แล้วก็กลายเป็นหมาเก๊าถึงทุกวันนี้ ก่อนกลับนะครับก็คือช่วยคุณลุงซื้อหน่อย
100 บาท
อะไรไม่มา
เพื่อเขาแก่แล้วอ่ะ
ไปไหนต่อ
กลับบ้าน
ทุกคนครับมาเก๊าไม่มีแท็กซี่
คิดว่าจะมาแวะไหว้พระสัก15
รอ
นาทีแล้วก็จะไป enjoy โรงแรมต่อสรุปรถทั้งวันของกูวันนี้ก็คือรอแท็กซี่
สรุป เฮียแม่งไม่มีแท็กซี่เลยเว้ย
ไม่มีแท็กซี่เลยคือตอนนี้ถึงขั้นโทรหาโรงแรมแล้วบอกมึงช่วยเรียกจากโรงแรมมารับกูแล้วก็รับกูกลับกูจ่ายตังค์2 ราว2 รอบ
แล้วก็คือไกลประมาณแบบ2 โล
เมื่อกี้คือแบบถามชาวบ้านแล้วเขาก็เปิดแอปเขาบอกว่า zero คันก็คือแบบไม่มี
ไม่มีเลย
10 minutes later.
เย้
ตรงนี้รถเยอะมากแบบว่านาทีละ3 4 5 คันทุกคนเหนื่อยมากคือกี่ชั่วโมงได้
สอง
2 ชั่วโมงในการยืนขาแข็งแล้วก็หาแท็กซี่อ่ะแล้วก็รอแท็กซี่อ่ะจะต้องเดินมาจากวัดอาม่าถ้าใครมาก็เคยเดินมามาเก๊าทาวเวอร์เลย วันสบายสบายของเรา หมดไปโดยการที่ไปรอแท็กซี่ที่หน้าวัดอาม่า
<laughs>
ที่พระเจ้าจัดให้เราหนึ่ง
หมด
ฮะ
วันเลย
หมดวันจริงทุกคน
หมดวันเลย
กลับมาโรงแรมเรารู้สึกดีใจมากเมื่อกี้รู้สึกว่าเป็นผู้ประสบภัยมากนะบอกตรงไปรีบเปลี่ยนชุดเราจะไปดินเนอร์ต่อกันค่ะเมื่อกี้ไปวัดมาก็รู้อยู่ว่ามันเหนื่อยไงต้องเติมน้ำตาลก่อนเป็นบุฟเฟ่ที่แบบอลังการมากนึกว่าอยู่ศูนย์อาหารน่ะ
ว่า โหดูดิน่ากินอ่ะ
น่ากินทุกอย่างเลยทุกคน
แล้วไม่ใช่อันนี้คือแบบเล็กๆอันนี้คือ station เดียวอ่ะ
แกเราจะกินกันยังไงหมดวะมันเยอะมากเลยอ่ะโอ้โหปูกุ้ง
อันนี้คืออะไรอ่ะ crayfish
มันตุ้มหูมากเลยอ่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวนี่
ดูนี่
โอ้โหที่รักดูดิเกินไปปะหอยหวาน
มีกั้งมีกั้งด้วยนะครับ
ที่รักดูดิหอยมันเบลเลอร์เบล่าเลยอ่ะ
มีหอยอันนี้คือเขาจะตักมาทำนะครับถ้าเกิดตรงนี้หมด
ปรุงไปเลยทุกคนมันเยอะมากมันเหมือนอยู่ศูนย์อาหารแล้วก็คือประเด็นคือมันตัวใหญ่อ่ะมันคือให้แบบให้เยอะอ่ะ
ของดีของดี
ของดีของดีด้วยประเด็นอ่ะ
น่ากินมาก เห็นโฉมหน้าของคนจะรวยปะนี่คือโฉมหน้าของเศรษฐีใหม่นะครับ เศรษฐีใหม่มาเก๊ากำลังจะจุติภายในคืนนี้นะครับ ไป
ให้เมย์ไปแลกเพราะมันอายเขาเพราะว่าเมย์ให้เล่น
แม่งน้อย
1,500ฮ่องกงดอลลาร์มันบอกว่าเมย์ไปแลกหน่อยจะไม่กล้าไปแลกมันอาย
เป็นไงที่รักแลกมา1,500ไหนขอดูหน่อย
200%
ว้าแลก1,500ได้กลับ5,000นะครับ ผมมากับดวงผมบอกแล้ว
คนได้กำไร18,000สรุปว่าทริปนี้เราไม่เสียเลย เพราะว่าเราแลกมาเงินมา10,000 บาท แล้วเราก็มาได้อันนี้ก็คือเราเหลือ
ขนาดใช้จ่ายแล้วก็ยังแบบว่ามีตัง
ใช่มีตังค์ไปซื้อนมให้ลูกว้าวได้เล่นเสาร์อาทิตย์ได้ลูก
ไปซื้อนมให้ลูก <laughs> ก็ถือว่า บรรลุเป้าหมายไปกลับห้องครับ
อร่อย
อาหารเช้า
วิวสวยมาก
เดี๋ยววันนี้ต่อปะอยากรวยกลับบ้านปะ หาค่านมลูกก่อนดิ
ไม่เอาขอแล้ว18,000 happy นานๆที่จะได้เงินที่ไม่ต้องทำงานแบบดีใจมากอ่ะถ้าได้มา50,000เนาะ
ลงมาเดินเล่นที่สวนหน้าบ้านเรานะครับ
เฮ้ยทุกคนดูสิ มันฮารุฮาราอุ้ยเห
โอ้ยดอกไม้น่ากินมากเลยอ่ะไม่ใช่
มือนศูนย์อาหารอะเพราะมันดูใหญ่มากอุ้ยไม่ใช่มันไม่ได้ใหญ่มันหลอกดาวที่รักดู
กระจกเหรอ
ใช่มันกระจกอู้มันทำแบบฮารุฮารามาก แต่เขาทำฮารุฮาราที่ถึงอ่ะเข้าใจปะ
ทำถึงใช่ไหม
ทำถึงอ่ะ
ไม่ได้ปลอม
ไม่ได้ดูปลอมอ่ะคือไม่ใช้ไม่ถูกไม่บอกไม่ถูก
โห
ว้าว ว้าวเนี่ย มันตกใจแต่มันจะเมาหน่อย โอ้โหรู้สึกเป็นราชนิกูล
เออ
เขินเขา เขาจะทำอะไรนะ
บอกว่านี่คืออาณาจักรของลิสบัวบัว
ลิสบัว เป็นคาสิโนแห่งแรกของมาเก๊า
ใช่ เขาบอกว่าอย่าเล่นเลยนะ เพราะว่าที่เนี่ยหลักฮวงจุ้ยมันแรงมาก ข้างๆอยู่บนโลงศพก็คือแบบมายังไงก็เสียเราอะเสียให้เขา
แต่ผมว่าจะสักแค่ไหนวะ ก็ต้องลองดู
มันไม่พออีกแล้วที่เสียมาอย่าให้เล่าได้ไหม ถ้า EP นี้คนดู100,000เมย์จะเล่าสิ่งที่สังคมจะต้องรุมด่าแจ็ค มาช่วงธันวาอากาศก็ดีด้วย คือตอนที่เมย์มาครั้งแรกที่เนี่ยเมย์ก็มาตรงนี้เมย์จำได้เลยเมย์ถ่ายรูปไปประมาณ 3-4 พันรูปตรงเนี้ยแล้วช่วงนี้เขาจัดไฟแบบสวยสุดๆเลยว่าเดินไปก็รู้สึกแบบ feel แบบว่าเฟส สวยมาก
นี่อันนี้เราก็ขึ้นมาแบบดู
ขอบด้วย
มาเดินเล่นที่สวนเนาะ
ถึงมันจะถูกประดิษฐ์ขึ้นมา มันก็คือแบบมันไม่ได้ดูเยอะเกินไป มันถ่ายรูป
เหมือนสวนสไตล์ยุโรป
อ๋อมีว่ามันน่าจะเป็นเพราะอากาศมันดี
ใช่ไม่ร้อน ตรงนี้นะครับเขาก็จำลองสวนจาดินเหรอ
ใช่ที่ไหนอะ
มันก็คือที่พระราชวังแวร์ซายใช่ป่ะ เพราะว่าการสร้างอาคารที่โรงแรมเขาอะลอกเลียนแบบเหมือนลูฟเลยเนาะ
เออ
คล้ายๆลูฟ
ยกมา
โชว์เขาวงกตหน่อยป่ะ
ไม่เอาอะรองเท้าพังพอดี
ไปนี่แล้วหาใครหาทางออกก่อนคนนั้นชนะ
ไม่อย่าเวอร์รองเท้าเมย์แล้วไงคนตลกมึงกลับไปทางเดิมสิ
ตัน
มันเหมือนแบบยุโรปอ่ะ
ยุโรป
เออ มันไม่เหมือนมาเก๊าเลยเว้ย เนี่ยเราแค่แบบอาหาร
เนี่ยถ้าเกิดถ่ายแค่เนี้ยนึกว่าแบบเดินอยู่ปารีส
เออ แล้วมันดูจริงเว้ย คือมันสิ่งมันใหญ่อะมันไม่ได้ดูแบบประดิษฐ์ขึ้นมามุมใดมุมหนึ่ง กลับแล้ว 3 วัน 2 คืนที่มาเก๊าก็คือดีมากวันเนี้ยหนาวทุกคนเพราะมันไม่มีแดด คือฟ้ามันไม่เปิดอะไรเงี้ยตั้งแต่เช้าคือหนาวใครจะมาช่วงแบบปลายปีก็คือเตรียมเสื้อกันหนาวมาด้วยนะจ๊ะ happy รอบนี้เมื่อวานอะไรก็ไม่รู้อะคือเหมือนแบบขอให้ชีวิตหนูปังๆเดินออกจากวัดปุ๊บ
ปังเลย
ปังเลยอะไรอย่างเงี้ย2 โยกแต่ก็คือ happy เพราะว่าไม่ได้มานานแล้วก็มาเจริญแล้วมารอบคือมาเมื่อก่อนเมย์เป็นเด็กกระโปรงแบบ4 ปี 5 ปีที่แล้วเมย์ก็ไม่รู้เรื่องถ่ายรูปอย่างเดียว ก็เมืองมันใหญ่มากแล้วแต่ละที่มันอลังการอะคือเราอยู่แต่โรงแรมเราก็รู้สึกมันครบมันจบแล้วอะแต่พอเราแบบเอาสายตาแบบไปมองที่อื่นอะคือมันก็ยังอลังการมากอยู่ได้เป็นเดือนอะแต่ว่ามาอยู่ทำไมก่อนมาเล่นเหรอโหต้องมีตังค์นะถ้ามาเล่นน่ะมันไม่ได้ได้กันง่ายขนาดนั้นมีการพนันมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเมย์เล่นเสร็จเมื่อวานไปกลับบอกแซกว่าแซกรู้ไหมว่าการพนันเป็นสิ่งกลัวมากคือใช้คำว่ากลัวกลัวยิ่งกว่าผีหลอกอีกแต่การพนันเนี่ยคือมันสามารถหมดไปชั่วข้ามคืนหมายถึงว่าคุณมีรถคุณมีบ้านคุณสามารถสิ่งนั้นว่าคุณอาจจะแบบหมดตัวได้กับสิ่งที่คุณทำมาทางชีวิตอ่ะคือการพนันมันเป็นอะไรที่แบบอย่าเอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นเด็ดขาดถ้าไม่อยากให้แบบพบกับความวิบัติสันตโลแปลว่าอะไร
วินาศสันตโล
กูว่าแล้วกูต้องพูดผิดแล้วกูก็ไม่รู้มันพูดว่าอะไร
แล้วก็
แต่ว่าคือแบบเมย์เป็นสิ่งที่เมย์กลัวมากการพนันเป็นสิ่งที่เมย์กลัวที่สุดในชีวิตคือพูดแค่นี้